แกไม่กินหน่อย ก็ กินหน่อยว่า
ไม่เอา
ถึงไม่กินก็อ้วนอยู่แล้ว แกงดูเล็บมือดิเธอทำไมเขาไม่ชอบนะผู้หญิงทาเล็บมือสกปรก
เขาก็ทาสีแดง
ทาสีเขียวสีม่วงนั่น
ทาสีแดง
ทาสลับนิ้วไปเลย
ก็ทาสีแดง
มันไม่สวยมันจะไหนดูนิ้วโป้งนี่
แล้วมันดำแล้วเนี่ย
เพื่อยังไง เพื่ออะไรก็ตามหน่อยเพื่ออะไร
ก็มันเงาดีมันเป็นฟอง
เขาไม่ชอบ เดี๋ยวก็ตัดนิ้วทิ้งเลย
จะเพชรตลอดไปยัง
12 ปีทุก91 ธนากรสินพิพัฒน์อิมพีเรียนสำโรงสกายเพชรสะอิ่งทองฮักก้าปากช่อง ธนากรสกายเพชรโต๊ะ3ครับ
ไม่สวยเลย ไม่ให้มันจะมีอีกภาพนึง
เขาเอามาอันเดียว
วันมันจะ โอ้ มันมีภาพสวยกว่านี้อีกที่เขาถ่ายไว้อะ